มีครั้งหนึ่งผมจำได้ฮะ ผมกำลังพักกินข้าวบนรถกันอยู่ ซึ่งต้องพักแหละ เข้าใจไหม เพราะว่าขับรถมานาน คนขับขับรถมานาน แล้วไอ้พวกเราที่อยู่ข้างบนเนี่ย ก็คือแบบก็เลยตัดสินใจที่จะซื้อลาบป้าแป้นมากิน ซึ่งลาบป้าแป้นผมขอบอกเลยฮะว่าแบบโคตรอร่อย เข้าคิวซื้อโคตรนานช่วงสงกรานต์น่ะ ซึ่งในตอนนั้นตอนที่เราพักกันอยู่ฮะ พวกผมก็เลือกแบบให้คนขับอ่ะขับไปจอดต้นไม้ที่ค่อนข้างจะไกลแล้วนะ ไม่ค่อนข้างจะไกลอ่ะ คือไกลเลยแหละ ไกลถนนแบบปกติธรรมดามากอ่ะ เออ นั่งกินตรงนั้นกันเงียบๆครับผม เราจะได้ไปเล่นน้ำต่อฮะ แล้วจู่ๆมีรถกระบะสีเขียวคันหนึ่งขับผ่าน ในขณะที่กูแดกลาบกับข้าวเหนียวกันอยู่ ยัดน้ำเข้ามาสี่ขัน ลาบกูกลายเป็นแกงจืดเลย กูกับพี่อีกสี่ห้าคนอยู่ในช่วงพักสงครามอยู่ กำลังแดกกำลังสงบศึกอยู่ ไอ้นี่มาจากไหนก็ไม่รู้ฮะ สาดมาสี่ขันละมั้งผมว่า แล้วแม่งทุกขันในนั้น กูรับประกันได้เลยว่าแม่งเล็งลาบกู เพราะลาบกูไม่เหลือซากเลย ภาพนี้ติดตามากฮะ ลาบซื้อมาสองถุง น้ำตกอีกหนึ่งถุง แล้วก็ข้าวเหนียวอีกราวๆห้าถุงครับผม มีลาบอันนึง เรามีจานอยู่อันนึงยืมเข้ามาได้ครับผม อันนั้นใส่จานไว้ หายหมดเลย น้ำซัดลาบกูตกลงพื้นหมดเลย ส่วนอีกสองถุงที่ยังเหลืออยู่ฮะ ก็เปิดแล้วกำลังแดกอยู่ น้ำเข้า กูไม่ได้แดกลาบแล้ว กูได้แดกแกงจืดรสเผ็ด ไม่ว่าใครก็ตามที่สาดผมในวันนั้นฮะ ใครก็ตามที่สังหารฆาตกรรมลาบอันน่าสงสารของกู เปลี่ยนให้มันเป็นแกงจืดรสเผ็ดเนี่ย ขอบอกเลยไว้เลยนะสหาย ผมชอบความพิเรนทร์ของคุณ แต่ผมเกลียดความกล้าหาญของมึง โดยใบหน้าซีดเผือกของวีรบุรุษสหายทหาร และพี่น้องของผมในวันนั้น จ้องมองลงไปในความสิ้นหวังอันแสนลึก ซึ่งความลึกก็ประมาณถุงลาบถุงหนึ่ง ไม่ว่าพวกที่นั่งข้างหลังกระบะสีเขียวคันนั้นเป็นใครก็ตาม ในวันนี้ผมตัวท่านได้เจอ และไม่ว่าท่านจะกินอะไรอยู่ กูจะเอาดินสอพองไปสาดใส่